มาสร้างคนร่วมกัน รังสรรค์บ้านเมือง ประเทืองประทีปไทย
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เช้าวันที่ 23 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 มีกิจกรรมการตักแกลบที่น้องนักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกคละชั้นปี มาตักแกลบเพื่อไปปิดหน้าดินและทำเป็นปุ๋ย บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ
มาเถิดมาอย่าช้า อยู่ไหนรีบมาคว้ามีดพระและจอบเสียม มาปลูกยำทำเนียม เตรียมไถไรนาป่าสวนมวลพืชพันธุ์ มาสร้างคนร่วมกัน รังสรรค์บ้านเมือง ประเทืองประทีปไทย
เมื่อเกิดมาเป็นคน ทุกชีพชนฟันไฟ สูงสุดจริงยิ่งใหญ่ ต่างไขว่ต่างคว้าทุกทนฟันฝ่าเพื่อจะพาชีวิตดี